สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ขอนำเสนอตำนานพระนางแก้วพิมพา พระนามของพระนางเจ้าแก้วพิมพาถูกจารึกไว้เพียงพงศาวดารบางฉบับเท่านั้น การขึ้นครองบัลลังก์ในระยะเวลาสั้นๆของล้านช้างยังคงคลุมเครือ บางฉบับที่เป็นหลักฐานไม่ได้กล่าวถึงพระนามอย่างตรงไปตรงมาว่าพระนางมีส่วนรู้เห็นมากน้อยเพียงใดกับเหตุการณ์ที่ไม่สงบของอาณาจักรในช่วงหนึ่ง แต่หากมีปรากฏเหตุการณ์ที่กษัตริย์หลายพระองค์ต้องหนีรัชภัย และเหตุการณ์ความไม่สงบทุกอย่างก็เริ่มจะคลี่คลายลงในปีพุทธศักราช 1980 ถึง 1981 ซึ่งตรงกับปีที่พระนางเจ้าแก้วพิมพาได้จากไป พระนางแก้วพิมพาหรือสมเด็จพระยาสาธุเจ้าหญิงแก้วพิมพามหาเทวี ประสูติในปีพุทธศักราช 1886 พงศาวดารล้านช้าง มีปรากฏเพียงพระนามของพระนางเจ้าแก้วพิมพาในฐานะพระธิดาองค์โตของพระยาสามแสนไทย เพียงบรรทัดเดียวในการพรรณนาถึงเหล่าโอรสและธิดาว่า ยีศักราช 736 นั้นแล เมื่อฟางงุ้มเป็นพระยาได้3 ปี ศักราช 718 ปี ก็มีลูกชายผู้หนึ่ง ชื่อท้าวอุ่นเรือน ยามนั้นหมอทั้งหลายก็ถวายว่ากุมารผู้นี้จะแพ้พ่อตาย เมื่อนั้นฟ้างุ้มลวดให้เอาไปไหลน้ำเสีย ฝูงค่อยเลี้ยงทั้งหลายก็เอาไปไหลเสียตามความพยากรณ์นั้น เขาก็ปรากฏเห็นช่อธงก้างกลางกุมารนั้นไป เขาจึงไปเล่าแก่หอหลวง ยามนั้นหอหลวงจึงให้ไปเอากุมารมาเลี้ยงไว้ในเรือนมัน ใหญ่มาได้17 ปี เมื่อเข้าขับพระยาฟ้างุ้มผู้พ่อหนีจากเมืองแล้ว เขาจึงเอากุมารมาตั้งราชาภิเษกเป็นพระยาแทนในปีนั้นแล หลักฐานของการกล่าวถึงชื่อของพระนางเจ้าแก้วพิมพาว่าเป็นพระธิดาในพระเจ้าสามแสนตรงกับหลักฐานในพงศาวดารล้านช้าง ฉบับพิมพ์เป็นบรรณาการในงานพระราชทานเพลิงศพ พันเอกหลวงชาญสงคราม พงศาวดารที่กล่าวถึงประวัติล้านช้าง รวมถึงลำดับตระกูลชาลีจันทร์ที่สืบสายจากราชตระกูลแห่งอาณาจักรล้านช้าง เนื้อความหลังจากนี้ไม่ปรากฏชื่อพระนางในเหตุการณ์ในบ้านเมือง แต่เหตุโกลาหลวุ่นวายในราชสำนักที่ถูกคาดเดาว่าเป็นแผนการของพระนาง คือมีการถอดยศและลอบปลงพระชนของกษัตริย์ในรัชกาลต่อจากพระเจ้าสามแสนไทย ซึ่งอ้างอิงจากพงศาวดารฉบับพันเอกหลวงชาญสงคราม ปีมะแมสัปศกพุทธศักราช 1958 ท้าวล้านคำแดงขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระเจ้าล้านช้าง พระองค์มีพระราชโอรสสององค์คือท้าวยุคนหรือยูครอง และท้าวพรหมทัต พระเจ้าล้านคำแดงครองราชสมบัติอยู่ 12 ปี พระชน 52 พรรษาก็สวรรคต ราวปีพุทธศักราช 1970 เสนาพฤทธามาตย์พร้อมการอัญเชิญท้าวพรหมทัตพระราชโอรสพระเจ้าล้านคำแดงขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระเจ้าล้านช้างอยู่ในราชสมบัติ 4 เดือนก็ถูกสำเร็จโทษ เสนาพฤทธามาตย์จึงพร้อมกันอัญเชิญท้าวคำเต็มพระราชโอรสพระเจ้าสามแสนไทยขึ้นครองราชย์มีพระนามว่าพระเจ้าปากห้วยหลวง ครองราชสมบัติได้ 5 เดือนก็ถูกถอดในปีเดียวกันนั่นเอง แล้วเสนาพฤทธาจารย์ได้อัญเชิญท้าวหมื่นชัยพระราชโอรสพระเจ้าสามแสนไทยซึ่งไปครองเมืองตะบองขอนขึ้นเสวยราชสมบัติได้ 4 เดือนกับ 20 วัน เมื่อพระเจ้าหมื่นชัยรู้ว่าคนจะทำร้ายก็ถูกพระสอสวรรคตในส้วมอาบน้ำที่เมืองเชียงทอง ซึ่งปุโรหิตพร้อมกันอัญเชิญท้าวคำเกิดพระราชนัดดาพระเจ้าสามแสนไทยขึ้นครองราชสมบัติในพระเจ้าล้านช้างมีพระนามว่าพระเจ้าคำเกิดอยู่ในราชสมบัติ 3 ปีก็สวรรคต ซึ่งมีพระมหากษัตริย์ถึง 7 พระองค์ตามพงศาวดารที่สิ้นพระชนม์ด้วยการถูกปลดรวมถึงถูกข่มขู่ขู่เข็ญในทางใดทางหนึ่งจนถึงแก่ชีวิตหลังยุคสมัยของพระเจ้าสามแสนไทยที่เรืองรองในช่วงปีพุทธศักราช 1958 ถึง 1980 เอกสารต่างๆระบุพอสังเขปว่าขั้วอำนาจของพระมหาเทวีอยู่เบื้องหลังการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินในราชสำนักล้านช้างร่มขาวแต่ชื่อของพระมหาเทวีองค์นี้ยังคงเป็นปริศนาในจารึกของประวัติศาสตร์ พระมหาเทวีเจ้าผู้โหดเหี้ยม เหตุการณ์การลอบปลงพระชนของพระราชโอรสและพระราชนัดดาของพระเจ้าสามแสนไทยถึง 7 พระองค์ ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าพระมหาเทวีคือใครกันแน่ที่จะเป็นราชินีสำเร็จราชการหรือราชินีที่ขึ้นครองบัลลังก์ทุกการสันนิษฐานล้วนใช้ข้อมูลที่มีอยู่มา คาดเดาว่าพระมหาเทวีนั้นใช่พระนางแก้วพิมพาหรือไม่ หรือมีสตรีที่มีอิทธิพลพระองค์อื่นที่ทำให้ล้านช้างระส่ำระสายไปช่วงหนึ่ง ต่อมาพระราชธิดาของพระยาสามแสนไทยองค์หนึ่ง นามไม่ปรากฏได้เป็นพระมหาเทวี เมื่อพระมหาเทวีไม่ชอบใจท้าวพระยาคนใดก็จะใช้คนไปฆ่าเสีย ภายหลังเสนาอำมาตย์จับพระมหาเทวีสำเร็จโทษเสีย ที่บ้านผาเดียวหัวหนุนหินตีนเลื้อยน้ำละ พระมหาเทวีที่ถูกจารึกว่าหากไม่ชอบใจพระยาคนใดก็ใช้คนไปฆ่าเสีย เป็นที่ถกเถียงกันว่าในเนื้อหาของพงศาวดารและนักวิชาการในยุคต่อๆมา เธอถูกอธิบายในหลายแง่มุมเกี่ยวกับความสำคัญของเธอกับพระเจ้าสามแสนไทย บางมุมมองกล่าวว่าเธอนั้นเป็นน้องสาว บางมุมมองบอกว่าเธอคือลูกสาว หรือแม้กระทั่งอีกหนึ่งมุมมองว่าเธอนั่นแหละคือพระมหาเทวี ผู้เป็นมเหสีของพระเจ้าสามแสนไทย เหตุการณ์ความวุ่นวายของล้านช้างในช่วงนี้ยังถูกอธิบายในพงศาวดาร ซึ่งมีข้อสันนิษฐานว่าพระมหาเทวีนั้นคือพระนางเจ้าแก้วพิมพาที่เป็นพระธิดาองค์โตของพระยาสามแสนไทย ที่เธอลงมือยึดอำนาจหลังจากพระเจ้าล้านคำแดงนั้น เธอจะทำไปเพื่อชิงราชบัลลังก์ให้แก่พระราชสวามี แต่อีกข้อสังเกตหนึ่งที่ขัดแย้งกันเองคือ หากพระมหาเทวีคือพระนางเจ้าแก้วพิมพาจริง มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดใด ที่พระนางจะได้อวยยศเป็นพระมหาเทวี เนื่องจากตำแหน่งนี้เทียบเท่ากับพระราชินีในองค์พระมหากษัตริย์ รวมถึงพระมารดาของกษัตริย์ ในทางพฤตินัย พระนางแก้วพิมพาไม่สามารถดำรงตำแหน่งพระมหาเทวีได้ เนื่องจากมีพระยศเป็นชั้นลูกหลวง และนี่คือตำนานเกี่ยวกับเจ้านางแก้วพิมพา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ